พระวาจาของพระเป็นเจ้าในวันนี้บอกเราว่าถ้าเราเชื่อในพระองค์เราจะจับงูได้จะไล่ปีศาจได้ แต่คำถามคือ ทำไมเราแพ้การประจนล่อลวงอยู่ตลอดเวลาหรือความเชื่อความศรัทธาของเราไม่เพียงพอเราจะจับงูจัดการมันจะสู้กับมันได้อย่างไร บทอ่านจากพระวสารตามคำเล่าโดยนบุญมาระโก เวลานั้น พระเยซูเจ้าทรงปรากฏองค์แด่พวกสาวกทั้ง11และตรัสกับเขาว่า ท่านทั้งหลายจงออกไปทั่วโลก ประกาศข่าวดีให้มนุษย์ทั้งปวง ผู้ที่เชื่อและรับศีลล้างบาปก็จะรอดพ้น ผู้ที่ไม่เชื่อจะถูกตัดสินลงโทษ ผู้ที่เชื่อ จะทำอัศจรรย์เหล่านี้ได้ คือ จะขับไล่ปีศาจในนามของเรา จะพูดภาษาใหม่ๆได้ จะจับงูได้ และถ้าดื่มยาพิษ ก็จะไม่ได้รับอันตราย เขาจะปกมือเหนือคนเจ็บ คนเจ็บเหล่านั้นก็จะหายจากโรคภัย เมื่อพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้แล้ว พระเจ้าทรงรับพระองค์ขึ้นสู่สวรรค์ให้ประทับณเบื้องขวา บรรดาศิษย์ก็แยกย้ายกันออกไปเทศนาสั่งสอนทั่วทุกแห่งหน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำงานร่วมกับเขา และทรงรับรองคำสั่งสอน โดยอัศจรรย์ที่ติดตามมา พี่น้องที่รักวันนี้พระเยซูเจ้าบอกว่า ใครที่เชื่อในพระองค์และประกาศพระนามของพระองค์ก็จะทำอัศจรรย์ต่างๆได้ อัศจรรย์ทั้ง5ก็คือ ขับไล่ปีศาจได้ พูดภาษาใหม่ๆได้ จับงูได้ดื่มยาพิษได้ และมีพลังแห่งการเยียวยารักษา ทำให้พ่อคิดถึงลัทธิประหลาดนะครับที่ถือพระวสารวันนี้อย่างจริงจัง เช่น จะมีการให้บรรดาสาวกพูดภาษาอะไรประหลาดๆจับงูแล้วก็ดื่มยาพิษ และสุดท้ายที่สุดพวกลัทธิประหลาดเหล่านี้ก็ถูกแบนถูกห้าม ในประเทศนั้นๆเพราะดูจะเป็นความงมงายเสียมากกว่าความเชื่อและศรัทธาในพระเป็นเจ้าอย่างแท้จริง แล้วอะไรคืออัศจรรย์ที่แท้จริงที่พระวสารต้องการจะบอกเราโดยเฉพาะในโลกที่เราเต็มไปด้วยวิทยาการความเชื่อทางวิทยาศาสตร์เราจะตีความหมายข้อความเหล่านี้ได้อย่างไรในชีวิตของเรา ตัวอย่างเช่นเรื่องของการจับงูและไล่ปีศาจในพระนามของพระคริสต์ เราทุกคนมีการประจนล่อลวงในชีวิต มันเหมือนกับงูที่มาบอกเราว่า ไม่ต้องไปเชื่อฟังพระเจ้าเป็นตัวของตัวเอง ทำทุกอย่างตามกิเลสตามความต้องการตามตัณหาของเรา หลายคนก็แพ้การประจนเพราะพยายามที่จะ ควบคุมงูเหล่านั้น จะไล่มันไปมันก็ไปไม่พ้นสักทีการประจนล่อลวงเหล่านี้ วันนี้พระวสารต้องการจะบอกเราว่าเราไม่ต้องไปสู้กับมันด้วยตัวของเราเองเราเอ่ยพระนามของพระเยซูเจ้าเราเอ่ยพระนามของบรรดานักบุญเราเอ่ยพระนามของแม่พระ และเราจะไม่แพ้การประจน การดื่มยาพิษ ทุกวันนี้มีพิษต่างๆมากมายในชีวิต พอไม่ได้พูดถึงอากาศเป็นพิษหรือว่าอาหารเป็นพิษนะครับพูดถึง toxic เช่น คน ที่เป็น toxic สื่อต่างๆที่เป็น toxic เป็นพิษ เวลาเราเจอคนเหล่านั้นเวลาเราเสพสื่อเหล่านั้นเรารู้สึกเครียดกังวลกลัวหวาดระแวง มีความเกลียดชังเกิดขึ้นในจิตใจของเรา พ่อแม่ผู้ปกครองหลายคนก็กลุ้มใจนะครับ ฉัน จะกันไม่ให้ลูกๆหลานๆฉัน ออกจากสื่อที่เป็นพิษสื่อลามกอนาจารนี้ได้อย่างไร คำตอบก็คือไม่ได้นะครับ เพราะสื่อความเป็นพิษเหล่านั้นมันมีอยู่ทั่วไป แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือการสร้างภูมิต้านทาน พระวสารวันนี้ก็เลยบอกว่าแม้เราจะดื่มยาพิษ เสพสื่อที่ไม่ดีเหล่านั้นเจอคนที่เป็นพิษเป็นภัย เราก็จะไม่รับอันตราย ถ้าเรายืนหยัดมั่นคงในความเชื่อความศรัทธาถ้าเรามีภูมิต้านทานแห่งพระเป็นเจ้าแล้วพิษต่างๆก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้เลย พี่น้องที่รัก ขอให้คำพูดคำจาของเราเป็นภาษาใหม่ๆที่เยียวยารักษาคนอื่น พูดดีทำดี ไม่ต้องรออัศจรรย์นะครับ ที่ฉันป่วยเป็นโรคพระเจ้าช่วยเยียวยารักษาด้วย เราก็ต้องดูแลรักษาตัวเอง กินยาเชื่อฟังหมอ กินอาหารที่เป็นประโยชน์ นี่ก็คือการรักษาฝ่ายร่างกาย แต่ฝ่ายจิตวิญญาณก็คือพระพรของพระเป็นเจ้า ที่ถ้าเป็นไปได้ให้พระเป็นเจ้านี่แหละมาอวยพรเยียวยารักษาเรา และเผื่อเราจะสามารถเยียวยาและรักษาคนอื่นได้ ตามคำสั่งของพระองค์ที่พระองค์มอบให้กับบรรดาลูกศิษย์ของพระองค์ในวันนี้ และเราเองก็เป็นลูกศิษย์ของพระองค์ด้วยเช่นกัน อาเมน